คอเลสเตอรอลจาก สองร้อยสี่สิบเก้า เหลือ หนึ่งร้อยหกสิบ เท่านั้นครับ แอล ดี แอล ลดลงจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เหลือ แปดสิบห้า เท่านั้นครับ นี่คือผลลัพธ์จริงจากนักเรียนของหมอแบงค์นะครับ วันนี้หมอแบงค์จะมาแชร์หนึ่งเทคนิคครับ ที่ช่วยทำให้ไขมันในเลือดของคุณเนี่ยลดลงและกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้อย่างรวดเร็วที่สุดครับ นั่นก็คือให้คุณเนี่ยเปลี่ยนเมนูผัดเมนูทอด เมนูที่ใช้น้ำมันนะครับ เป็นต้มนึ่งตุ๋นแทนครับ แบบไม่ใช้น้ำมัน เพราะตัวน้ำมันเองครับ จะเพิ่มไขมันในเลือดอย่างรวดเร็วครับ โดยเฉพาะคอเลสเตอรอลและ แอล ดี แอล ของคุณนะครับ ถ้าคุณเปลี่ยนแค่นี้ครับ ไขมันในเลือดของคุณก็จะลดลงเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้สูตรแบบเต็มๆ กินอย่างมีความสุขนะครับ ลดไขมันในเลือดแบบ happy มากๆ กินข้าวกินผลไม้ได้ ให้คุณพิมพ์คำว่าลดไขมันแล้วส่งมาที่ไลน์ด้านล่างนะครับ หมอแบงค์จะส่งคลิปให้เรียนทันทีครับ ขอให้คุณสุขภาพแข็งแรงอยู่กับผมหมอแบงค์ food doctor